สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่านะครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวนี้ก็จะพามาดูการทำน้ำเต้าเซียนนะครับน้ำเต้าเซียนน้ำเต้าเซียนทองนะครับหรือว่าภาษาบ้านเฮาคือน้ำเต้าปุ้งนะครับ ก็นี่ครับเป็น ต้นน้ำเต้านะครับ ที่เมล็ดมันหกออกจากมือนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับนี่คือ เมล็ดที่มันร่วงออกจากมือแล้วผมก็ จับยัดลงในรูดูครับการงอกนี่ ก็เริ่มมีดอกต่อไปอันนี้เป็นดอกตัวผู้นะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกดอกฟางนะครับ เดี๋ยวก็จะมีดอกตัวเมียให้ดูนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูลูกของเขาครับ ครับหลังจาก 95 วันนะครับ ก็น้ำเต้าก็เริ่มออกลูกนะครับ นี่ ทีนี้เราก็ต้องปล่อยทิ้งไว้อีกประมาณเกือบ 30 วันนะครับ หรือว่า 40 วันนะครับ น้ำเต้าก็จะแก่ เห็นไหมครับ รูปทรงการที่จะให้รูปทรงสวย เราต้องให้เขาขึ้นร้านเห็นไหมครับ เราก็ต้องมีไม้มาค้ำขึ้น ในลักษณะนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นร้านของน้ำเต้า เราสามารถที่จะทำให้น้ำเต้ารูปทรงสวยงาม ก็คือเขาต้องห้อยนะครับ เขาต้องห้อยอยู่ข้างบน ถ้าเราอยู่ในดินมันจะต้อๆหน่อยนะครับ แล้ว น้ำเต้าเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ กำหนดรูปทรงของเขาได้เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะห้อยแล้วก็ปล่อยให้เขาใหญ่ออก 360 องศา แล้วก็มีคอ ได้แค่นี้ครับ เราไม่สามารถที่จะทำ อย่างอื่นได้มากนะครับ เว้นแต่บางท่านอาจจะมีแบบหรืออะไรนะครับ ผมไม่ได้มีแบบ น้ำเต้าของผมเป็นน้ำเต้าธรรมชาตินะครับ ไม่ได้มีแบบ มีแค่การเอาขึ้นร้านเพื่อจะให้คอเขาชลูดหรือว่าเขามีคอมีปล้องแค่นั้นนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ว่าเราจะมีวิธีเอาเมล็ดออกอย่างไรนะครับ พอเราได้น้ำเต้ามาเสร็จนะครับ เราก็ มาคัดเลือกรูปทรงที่สวยๆอย่างนี้อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้สว่านนะครับ ขนาดใหญ่ เจาะเพื่อจะให้น้องเขาเป็นรู เพื่อให้น้องเขาเป็นรูนะครับ ดู นี่ นะครับ ทีนี้พอน้องเขาเป็นรูแล้วอันนี้ขั้นตอนรัดนะครับเมื่อน้องเขาเป็นรูแล้วเราเอาไปแช่น้ำนะครับ เดี๋ยวผมก็เอาไปแช่น้ำไว้อีก21 วันนะครับ แช่น้ำไว้อย่างนี้นะครับ21 วัน นะครับอย่าให้น้ำเต้าลอยนะครับ ให้น้ำเต้าจม พอได้21 วัน 21 วันเราก็จะมาเอาเปลือกน้ำเต้านี้ออก นะครับ ก็จะได้น้ำเต้ารูปทรงนี้ แล้วก็ให้เขย่าเมล็ดออกครับนี่ ครับเมล็ดอยู่ข้างในเราต้องเขย่าออกนะครับ เป็นเมล็ด นี่ฮะ นี่ต้องเขย่าออก นี่ครับ อะไรที่อยู่ข้างในเขาจะ เปื่อยยุ่ยละลายน้ำนะครับ ละลายน้ำให้เรามาเขย่าออกเนี่ย เขย่าไม่ใช่เสร็จไวนะครับ ต้องเขย่า 2-3 รอบ เดี๋ยวผมจะเขย่าให้ดู ประมาณ3ทีประมาณ3ที นะครับเมื่อเราได้น้ำเต้าเขย่าเมล็ดออกเรียบร้อยแล้วอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับจะสังเกตเห็นน้ำเต้าเราไม่สามารถที่จะ ควบคุมหรือว่า control รูปทรงได้ นะครับรูปทรงของเขาก็จะเป็นไปแบบต่างๆนานานะครับ ทีนี้ เมื่อได้น้ำเต้าอย่างนี้แล้วนะครับให้เราเอาไปตากแดดนะครับความหมายของผมคือตากประมาณ3แดดนะครับกลางคืนให้เก็บเข้าร่ม กลางวันเอาออกไปตากนะครับร้อนๆอย่างนี้ประมาณ3วันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปตากครับ นะครับในที่นี้ก็ ผมจะตากใส่สุ่มนะครับ การที่เราจะตากนะครับบางทีเราก็จะมีไม้ตากก็ได้นะครับ ให้เรามาตากไว้อย่างนี้ นะครับน้ำเขาก็จะหยดลง ตากไว้อย่างนี้ครับไอ้มัน ไม่หนักแล้วนะครับน้ำเต้าไม่หนักแล้วเพราะว่า เนื้อของเขาออกหมดแล้ว เราก็จะตากไว้แบบนี้อีก3แดดนะครับกลางคืนเข้าร่มกลางวันออกแดดนะครับห้อยไว้อย่างนี้นะครับ FC เดี๋ยวเรามาดูลูกที่เขาแห้งเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็คือเป็นน้ำเต้าที่แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับรูปทรงก็จะ ต่างกันไปนะครับเนี่ยเป็นรูปทรงอย่างนี้นะครับนี่แหละครับคือปัญหาที่เราไม่เอาขึ้นร้านนะครับคอเขาจะต้อ นะครับเห็นไหม บางทีถ้าไม่ได้ส่วนก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับเราไม่สามารถที่จะ ควบคุมรูปแบบได้จริงๆนะครับเนี่ย พอปล่อยนานเข้าคอเขาก็จะไหลเข้ากันก็จะเหลือแบบนี้นะครับบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับก็เลือกเอานะครับ นี่คือน้ำเต้าผมก็ แบ่งให้ FC นะครับเนี่ยถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับ 0891481346 แต่ของตรงนี้ก็คือ หมดแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอชุดใหม่นะครับชุดนี้มีคนจองแล้วนะครับนะทีนี้ สุดท้ายนะครับสำหรับการขยายพันธุ์นะครับบางท่านต้องการที่จะนำไปทดลองปลูกก็สามารถติดต่อมา สั่งจองเมล็ดพันธุ์นะครับผมก็แบ่งให้ FC แล้วก็ให้ FC เอาไปทดลองปลูกนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับส่วน ถามผมว่าเปอร์เซ็นต์ในการงอกไม่ต้องพูดถึงนะครับแค่ต้นคลิปแค่ร่วงออกจากมือผมแค่นี้มันก็ ขึ้นมากแล้วนะครับเนาะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มาแนะนำการปลูกน้ำเต้าและก็การทำน้ำเต้าเซียนน้ำเต้าทองเซียนนะครับผมบ่าวนิกเขาไทยข่าก็ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับ FC ที่ต้องการทำนะครับถามว่า ตลาดดีไหมนะครับการเล่นของพวกนี้นะครับตลาดกลุ่มเล็กๆนะครับเพราะว่า มันเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นของที่ระลึกนะครับ บางคนก็สามารถที่จะเอาลูกอ่อนของเขาเนี่ยไปนึ่งทำน้ำพริกก็ได้นะครับเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ ท่านไหนไม่เข้าใจอะไรอย่างไรก็ให้คอมเมนต์มาถามหรือว่าโทรมาถามได้ตามที่เบอร์ผมไว้ให้ก่อนหน้านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ